อ๋อคนรวยนะคะ ถ้าคนรวยเนี่ย
เออ คนดังคนดังบ้านเราอืมครับ
ก็คนดังแล้วก็ต้องไม่มีหนี้ด้วย แล้วก็คนรวยด้วยนะคะไปดูว่าคนรวยที่เป็นเจ้าของอะไรนะที่เขาเป็นฉายาผู้ว่าหมูป่าผู้ว่าหมูป่าเนาะ
<laughs> เออครับ เออ ผู้ว่าณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรผู้ว่าหมูป่าคาเดมี่ครับนี่
แน่ อ่ะไปดูซิว่าเขารวยแค่ไหนของเราก็มีแหละส่งตัวแทนไปสู้กับอีลอน
ครับ
มัสก์เขานะคะไปเปิดบัญชีผู้ว่าหมูป่าถามว่ารวยเท่าไหร่
เฮ้ยอืมครับ
รวยไม่เท่าอีลอน
โอ
มัสก์แต่ไม่มีห้นี้เลย
ครับ
แล้วเป็นคนดีด้วยค่ะ ท่านรวย สี่สิบห้าล้านไม่มีหนี้สินมีคอนโดที่เคหะหลักสี่บางซื่อ
เออครับ
มีภรรยาและก็ลูกรับราชการปกติ
เออครับ
แหมพกปืนสั้น สาม กระบอกด้วยนะคะ ตอนนี้สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตหรือปปชเขาก็เปิดเผยบัญชีทรัพย์สินหนี้สินของท่านณรงค์ศักดิ์โอสถานธนากรนะคะ
อื มครับ
โอสถนากรเนี่ยท่านก็บอกว่าท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีและตอนนี้ก็ยื่นและบัญชีทรัพย์สินต่อเจ้าหน้าที่รัฐ
เออครับ เออ
ทั้งหมด สี่สิบห้าล้านสามแสนเก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด
ครับ
บาทหนี้สินไม่มีเลยโอ้และภรรยานะคะนางจินตนาก็มีเงินจำนวนหนึ่งด้วย
โอ้
ทั้งสามีภรรยานี่ก็รวมแล้ว สี่สิบห้าล้านบาทก็ถือว่าเป็นคนรวยระดับหนึ่งมีอสังหาก็คือคอนโดมิเนียมเท่านั้นเองและยานพาหนะก็เป็นชื่อของท่าน
อื มครับ เออ อื
ในฐานะที่ท่านเป็นคนขับรถไปรับไปส่งก็มีอยู่แค่นี้ค่ะ
มครับ เออ
และทรัพย์สินอื่นก็อีกเล็กๆน้อยๆมีเครื่องประดับมั่งมีปงมีปืนท่านก็บอกว่าปัจจุบันนี้ก็มีความสุขดีนะตำแหน่งหน้าที่การงานสองสามีภรรยาก็ดีอยู่อันนี้เป็นตัวอย่างของข้าราชการน้ำดีเนาะคุณสุวิทย์เนาะ
อื มครับ เออ เออใช่ใช่ดีมากเป็นคนมีความรู้ความสามารถมาก
อืม
พูดถึงว่ามีผู้ว่าทั่วประเทศนะครับมีกี่คนละเจ็ดสิบหกคนแต่ทำไมท่านณรงค์ศักดิ์เป็นข่าวเพราะว่าท่านเป็นคนดังไงครับเป็นคนเก่งมีความรู้ความสามารถเราก็พูดกันอยู่นี่นะอ้าว
ค่ะ ค่ะ
คุยขโมงบ่ายสามโมงคุยขโมงบ่ายสามโมง